คือผมเองก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนะครับ คือเราก็ปล่อยมาเรื่อยๆครับ เราคิดว่าเดี๋ยวสักพักก็คงจะหาย จนวันหนึ่งรู้สึกว่ามีน้ำตาเนี่ยมันไหลมาจากดวงตานะฮะ แล้วก็เหมือนมีจุดเล็กๆอะไรสักอย่างมาบังตาเรา แล้วก็มันทำให้ปวดตาเวลาที่จ้องมองคอมพิวเตอร์หรือว่าทำงานเราปล่อยไว้เนิ่นนานนะครับ จนในที่สุดมันมีผลต่อการทำงานของเราเป็นอย่างมากเลยครับ ปรึกษาหมอแล้วหมอก็บอกว่าอาจจะเป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมเกี่ยวกับ การใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าการทำงานของเราที่มีการจ้องหรือว่าเพ่งที่หนัก ผมเองก็กังวลนะครับ กังวลว่าเอ๊ะมันจะเป็นอะไรมากไหม ซึ่งจริงๆแล้วหมอก็แนะนำให้รักษา เราก็กลัวเรื่องค่าใช้จ่ายที่มันสูง อีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่มีเวลาที่จะรักษาขนาดนั้น เพราะว่าภาระหน้าที่ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นอะไรที่มันต้องใช้จ่ายค่อนข้างสูงทีเดียวครับ ก็นอกจากไปพบแพทย์แล้วว่าปรึกษาหมอแล้วเนี่ยตัวผมเองก็หาวิธีต่างๆนานาในการที่จะแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับโรคจอประสาทตานะครับ เราก็เลยไปค้นคว้าหาข้อมูลต่างๆ ก็มาพบผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับ จากทางเว็บไซต์ แล้วก็จากทางที่ทีวีที่มีคนแนะนำมีเพื่อนๆแนะนำมาจนไปรู้จักผลิตภัณฑ์ซูมี่ครับหลังจากที่ผมรู้จักผลิตภัณฑ์ซูมี่นะครับ ก็มันทำให้อะไรหลายๆอย่างผมเปลี่ยนไป ดวงตาเริ่มจากที่เคยผ้าเบลอเนี่ยครับ เริ่มที่จะมองเห็นชัดขึ้นนะครับ น้ำตาหรือว่าจุดดำๆอะไรสักอย่างที่เคยเกิดขึ้นกับดวงตาผม ผมรู้สึกว่ามันหายไปครับซูมี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีจริงๆครับ มันทำให้ผมมีชีวิตใหม่ แล้วก็ดวงตาคู่ใหม่ที่สดใสจริงๆครับ